สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทาง หุ้นฮั่งเส็งจากแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายเนาะแนวทางของวันที่ 21 เดือน 3 มีนาคมจะ 2568เนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าโอ้โหห่างหายไปหลายวันเนาะสำหรับแนวทางของแอดจอยเนาะจะบ่ได้ลงให้เนาะ พอดีว่ามีปัญหานิดหน่อยเนาะจ้ะเอาก่อนสิไปรับชมแนวทางฮั่งเส็งของวันที่ 21จ้ะมื้อนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะวันที่ 19แอดจอยบ่ได้ลงให้เนาะทำคลิปไปแล้วแต่ว่าลงให้บ่ได้จ้ะ วันที่ 20ก็บ่ได้ลง เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ 18 กันก่อนจ้ะเพราะวันที่ 19 นี่แอดจอยทำคลิปไว้แต่ว่า บ่ได้ลงให้เนาะ ก็มาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันที่ 18 จ้าสำหรับฮั่งเส็งของวันที่ 18จะเลขเด่นเด่นไปที่ 8 และ 7 สำหรับผลจากฮั่งเส็งรอบเช้าคือ 078 21 สำหรับ 78 แนวทางของเราถือว่ามาตรงๆเนาะของวันที่ 18เราจะเด่น 8 วิ่งรูด 8 มาโอ้โหมาคู่เด่นเลยตัวนี้ เด่น 8 วิ่งรูด 8 มาเด่น 7 วิ่งรูด 7 มาจะจับคู่เขาตรงๆแต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะ78 ตรงๆรอบเช้าจ้า สำหรับรอบบ่ายเด่นไปที่ 1 และ 0 ผลของรอบบ่ายจะ 0 5 7 0 0 สำหรับเด่น0รูด0ของเฮา2ตัวล่างมา2เด้งเลยเนาะมา 0 0เนาะจ้าสำหรับเด่น0รูด0กลับมาบนหลักร้อยเนาะจ้า สำหรับแนวทาง ฮั่งเส็งของที่ 18 ยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามละกันเนาะขอไปแบบไปไวสักนิดหนึ่งเนาะจ้ะโอ้โหเครื่องใหม่จ้ะ ยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามละกันเนาะบ่ได้ลงหายหลายวันห่างหายไปหลายวันเนาะจ้ะ สำหรับวันที่ 19แอดจอยบ่มีผลสรุปให้เนาะเพราะว่าทำคลิปไปแล้วแต่ว่าบ่ได้ลงเนาะจ้ะวันที่ 20กับบ่ได้ลงเนาะอันนี้คือเข้าใจตรงกันเนาะจ้ะวันที่ 21มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อสี หูซึกว่าสีสิแปลกๆเครื่องใหม่จ้ะหูซึกว่าสีสิแปลกๆนิดหนึ่งเนาะ ยังบ่ทันได้ปรับยังบ่ทันได้ ตั้งค่าอิหยังเลยพอเอาถอยเครื่องใหม่มากก็คือเอามาลงแนวทางเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะก่อนสิไปรับชมแนวทางฮั่งเส็งของที่ 21 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เผื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะจะมาแล้วเนาะขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามก็ว่ากันไปเนาะจ้ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆจะฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง FC ได้ทุกวันจ้า ห่างหายไปหลายวัน ขอโทษขออภัยที่ให้รอที่ให้คอยนะจ๊ะ เครื่องพัง สำหรับฮั่งเส็งของวันที่ 21 มื้อนี้เป็นวันสุดท้ายอีกเนาะ วันสุดท้ายของสัปดาห์เลยโอ้โหสีมือสีแขนไหมเนาะ อย่างกะ คนอายุ50-60เลย สำหรับวันที่ 21 ฮั่งเส็งรอบเช้าจะเด่นไปที่ 2 และ 1 สายวิ่งสายรูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะโอ้โหเล็บกระดำดำไหมอันนี้บ่ได้ดำย้อนว่าสีผิวเด้อจ้ะเป็นย้อนแสงมือถือ เด่น2รูด2จับคู่27 21ละกันเนาะอันนี้คือ21เนาะอยู่มุมสุดท้ายเลยสำหรับแนวทางของวันที่ 21แอดจอยผลของวันที่ 20 เนาะมาคำนวณหาเลขเด่นเนาะจะลืมบอกไปสำหรับวันที่ 20 วันที่ 20 เนาะฮั่งเส็งรอบเช้าผลคือ 772 42 เนาะสำหรับรอบบ่ายนี่คือผลคือ 995 19 โอ้โหแนวทางผลขางจับทางยากอยู่เด้อมาแบบนี้เนาะจะรอบเช้าคือ 772 42 2บน2หลังสำหรับรอบบ่ายกับ9บน9หลังจะ995 19สำหรับเด่น1วิรุธ1จ้ะ13 17 19 15 14ละกันจ้ะรอบบ่ายจะเด่นไปที่3และ2รอบเช้ากับรอบบ่าย2โซนจ้ะ <coughs> ถ้ามักเบิ้ล2 2ก็ตามได้เนาะเป็นคู่เด่นพอดีเนาะจ้ะอย่าลืมคู่เด่นรอบเช้ารอบบ่ายด้วยละกันเนาะถ้ามักถ้าชอบ35 34 39 31จ้า2มี29 27 24มุมสุดท้ายเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งจ้ะ23 25 37 39 19 15 26 25ละกันจ้ะสำหรับรอบเช้าจ้ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาวันที่ 21 เนาะแนวทางของแอดจอยมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะเห็นสัตว์อยู่เนาะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่รอคอยเนาะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ละกันเนาะจ้ะบางเถื่อบางท่านพี่น้อง FC หลายคนหลายท่านก็อาจสิยังงงๆอาจสิยังหาๆอยู่เนาะว่าแอดจอยหายไปไสเนาะจ้ะฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์เนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะสวัสดีจ้า